ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Poring Rush นะครับ ก็เป็นอีก Ragnarok อีกเวอร์ชันหนึ่งนะ โอ้โห ต้องบอกว่าสิ้นปีนี้ถึงปีหน้านี่ Ragnarok มา สี่ เวอร์ชันเลยนะครับ ที่มี test ระบบมามันเหมือน Maple Rush เลยน้องเห็ดนะครับ ถ้าใครชอบน้องเห็ดมาเล่นได้เลยเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าเปลี่ยนตัวละครจากน้องเห็ดเป็น Ragnarok นี่เองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนสายอาชีพตอนนี้ถ้าเราเลเวลยี่สิบ จะมี สาม อาชีพเลยไหมครับ นักดาบก็จะเป็นในส่วนแบบเคาน์เตอร์และแรงอะไรอย่างเงี้ย อ่า ต่อไปในส่วนนักเวทก็จะมีในส่วนใช้ skill แล้วเพิ่มพลังโจมตี ซึ่ง skill พวกนี้มันก๊อปมาจาก Maple Rush เป๊ะเลย ต่อไปในส่วนนักธนูก็จะเป็นในส่วนการยิงต่อเนื่องนะครับ ซึ่งหมีจะบอกบอกว่าถ้าเหมือนน้องเห็ดก็คือนักธนูเก่งมากตอนนั้นที่หมีเล่นยังยังยังอยู่ตอนนั้นนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากสบายก็เอานักธนูไปเลยครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนสายอาชีพนะครับ นี่เริ่มมาเป็น Novice นี่เห็นว่ามันเขียน Super Novice แต่เป็นโจรนะ เหมือนเขาจะทำการบ้านตรงนี้เข้าใจผิดนิดนึงนะ อ่าเห็นปะครับมีในส่วน Lord Knight นะครับ มีในส่วน Paladin ถ้าเป็นสายซ้ายก็คือสายนักดาบก็เหมือน Maple Rush เลยอ่ะเหมือนกันเลยดูดิเห็นปะนี่นักเวทก็จะมีในส่วน High Wizard นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนธนูเอ่อ Archer ก็เป็น sniper ซึ่งหมีแนะนำเลยว่าถ้าเกิดใครอยากจะเล่นง่ายๆแนะนำเอา sniper ครับ เพราะว่าอ้างอิงจากน้องเห็ดเลยแล้วก็ที่หมีลองตอนนี้ก็ เอ่อที่หมีลองตอนนี้จริงๆอ่ะอีกมีมีมีเล่นปัจอันนี้มันเป็นคลิปเมื่อวาน ถ้าตอนนี้หมีเล่นอยู่ที่ด่านยาก ยี่สิบ บวกแล้วครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนการเปิดหีบพยายามเกมนี้อัพเลเวลหีบให้ไวที่สุดครับ มันข้อเดียวกับ Maple Rush เลยก็คือถ้าเราอัพเลเวลหีบไปไกลเราก็ได้ของ rare แค่นั้นเองครับ นี่เราสามารถปรับระดับได้เห็นไหมครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอัพเลเวลหีบเนี่ยสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ มันก็จะมีคูณสองคูณสามคูณสี่ก็จะทำให้เราเก็บเลเวลไวก็คือไม่เสียเวลาชีวิตนะครับ เกมนี้อัพเลเวลมาจากสมบัติ ถ้าเป็นในส่วนน้องเห็ดจะเป็นในส่วนไอ้นี่ครับตะเกียงมันแค่เปลี่ยนกันนิดเดียว เฮ้ย ใครนั่นน่ะเด็กเหรอ เอ้ย มาเลยครับพี่บอสนี่ไงเจอ double stuffing ซะหน่อยจุดๆๆๆเข้าไปครับ อ่าสำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UgPhone นะครับ สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่น สิบ เกมพร้อมกันสบายเลยครับ อ่า ต่อไปในเรื่องราคานะครับ ยู วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละ สิบ บาทต่อวันนะครับ ต่อไปในส่วน จี วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละ สิบสอง บาทต่อวัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ สามสิบ วันกับ เก้าสิบ วัน ซึ่งราคาจะอยู่ที่ ยู วี ไอ พี สี่ร้อยหกสิบห้า บาท เหลือ สองร้อยแปดสิบห้า บาท แล้วก็ จี วี ไอ พี เหลือ ห้าร้อยสี่สิบ บาท เหลือ สามร้อยยี่สิบ บาทครับ ราคาตามในรูปเลยครับ ตอนนี้ถูกมากอ่าอย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับ จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับ นี่ครับยังไม่จบครับ เจอยิงต่อเนื่องหน่อยเห็นไหมสังเกตนะครับว่า Archer มันจะยิงแล้วมันจะมีเบิ้ลออกมารัวๆเลยเห็นไหมค่อนข้างแรงมากมีถึงแนะนำว่าถ้าใครอยากจะเล่นยาวๆเล่นไกลๆก็แนะนำ Archer แต่จริงอาชีพอื่นก็เล่นได้นะ ถ้าเกิดเป็นสายเติมเล่นได้หมดแต่ Archer มันจะ โอ พี กว่านิดนึงนะครับประมาณนี้ ก็คือถ้าเพื่อนๆอยากจะไปด่านไกลก็คืออันดับแรกให้อัพกล่องสมบัติเนี่ยให้ไปไกลที่สุดมันจะได้ออกของทองเห็นมีใส่ไหมตอนนี้มีของทองแทบทั้งตัวเลยพอใส่ของทองพลังมันจะเยอะครับพอพลังเยอะมันก็ผ่านด่านง่ายอ่ามีพูดแบบเข้าใจง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นในส่วน skill เหมือน Maple Rush เป๊ะเลยแล้วก็มีในส่วนสัตว์เลี้ยงเห็นไหมเหมือนกันเลยครับก็ให้เราพยายามเปิดทั้งสองเลยให้ balance กันยิ่งเปิดเยอะให้มันออกทองในช่วงแรกหรือออกแดงจะเล่นง่ายมากประมาณนี้นะครับ อันนี้หมีก็สาธิตการเปิดให้ดูนะ สรุปสนุกไหมอันนี้ก็บอกได้เลยว่าถ้าใครเป็นชอบแนว Maple Rush เนี่ยมาเล่นได้เลยสนุกก็อันนี้หมีเล่นหมีสนุกนะเพราะว่าหมีชอบแนวน้องเห็ดอยู่แล้วประมาณนี้นะครับ และนี่เป็นตัวแรกก็ยิ่งอินกว่าเห็ดเยอะนะถูกไหมเออยิ่งยิ่งเป็นตัวแรกหมีก็เป็นคนที่แบบว่าเหมือนเอ่อมัสคอตแร็กนาร็อกอยู่แล้วก็ทำทุกแร็กอยู่แล้วประมาณนี้นะครับก็เลยก็ชอบอยู่แล้วอะเออ นี่พอเราไปเปิดเห็นไหมเราก็มา up level แล้วก็อย่าลืมกดใส่นะครับมีห้าช่องเหมือนน้องเห็ดเลยเป๊ะเลย พอเรากด auto เสร็จเห็นไหมมันก็จะคิดจาก skill ที่เหมาะสมกับอาชีพเรายังยังคงมีเห็นไหมก็จะเป็นในส่วนการยิงเร็วแล้วก็โจมตีต่อเนื่องมากกว่าประมาณนี้นะครับ แต่อาชีพใช้ skill ไม่เหมือนกันมันอยู่ที่ว่าอาชีพนั้นเน้นอะไรมากกว่าประมาณนี้นะครับ นี่ มีสนุกนะไม่รู้ว่าอันอันอันนี้ใครอาจจะแบบเล่นแล้วไม่สนุกหรือเปล่าอะไรไม่รู้ว่าแต่ว่าหมีบอกนะมีสนุกนะ <laughs> คือมันเล่นแล้วมันเพลินดีอ่ะเออแบบเราเราก็กดกล่อง quest เนี่ยกดกล่องหีบไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวเราหมีรีวิว dungeon ให้ดูนะครับก็จะมีตีบอสอ่ะเห็นไหมอ่าตี ตีดันเอาของอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปเล่นให้ดูแล้วกันเนาะ อันนี้ตีบอสครับตีบอสไอ้เจ้าหมานะหมาดำมันชื่ออะไรนะหมีลืมชื่อ ชอบชอบฉาก title ตะกี้นะเห็นป่ะมันเหมือนแบบตัวเราเหมือนเอ่อโนวิดน้อยๆต้องเจอกับปีศาจเห็นว่าแต่ละตัวมีพีโอนี่แจ็ค ไอหมาป่าวูฟแล้วก็ตัวสุดท้ายเห็นว่าเจ้าแห่งราชาสัตว์ประหลาดทั้งหลายก็คือบัฟโฟเมตนั่นเองนะครับประมาณนี้ อันนี้ก็ตีบอสไปครับถ้าเกิดใครทำ damage เยอะก็ติดอันดับก็จะได้ในส่วนของรางวัลที่มากกว่าคนอื่นเขาด้วยประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามีสนุก <laughs> คนอื่นมีไม่รู้เออขอว่าขออนุญาตบอกเลยตอนนี้ iOS ยังโหลดไม่ได้นะ แล้วตอนนี้ทาง UgPhone ก็ยังโหลดไม่ได้ คือมันโหลดได้แต่ยังเล่นไม่ได้ อาจจะต้อง UgPhone อาจจะต้องไปรอในส่วน Open Beta หรืออาจจะมีแก้ สองสาม วันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวลองมาดูอีกทีนึงนะครับ หรือเพื่อนๆจะไปเล่นใน Android หรือว่าเออในโปรแกรม พี ซี ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆไปเล่นก่อนแล้วส่วนเออตอน Open Beta ก็มาก็ค่อยมาใช้ UgPhone ก็ได้แล้วเดี๋ยวมาดูไกด์หมีได้ครับเดี๋ยวหมีแนะนำได้นะ โอ้แนวนี้นี่คือหมีสบายๆเลยโปรอยู่แล้ว เล่นไอ Maple Rush มาทะลุปุดโป่งนะครับประมาณนี้ โหลดนานเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วเกมนี้เดี๋ยวหมีบอกเลยครับมันเราสามารถอ่ะเดี๋ยวมันจะมีเล่นไอ้ตรงนี้ด้วยครับเราสามเราจะได้แต้มเพชรเห็นไหม ก็แค่ทำให้มันต่อเรียงกันเป็นสาม สามอันที่มันเหมือนกันแค่นั้นเองครับ เราก็จะได้แต้มนะครับอันนี้รีวิวอ่ามันจะมีในส่วนการวิจัยก็เหมือน Maple Rush เลยอ่ะเห็นไหมถ้าเราพยายามเน้นพวกโจมตีโจมตีต่อเนื่องถ้าเกิดเป็นนักธนูอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นนักพวกนักดาบก็เน้นเอ่อถึกด้วยโจมตีด้วยอะไรประมาณนี้เห็นไหมครับนักธนูก็เน้นโจมตีต่อเนื่องโจมตีแรงอะไรแบบนี้ครับยิงไวอะไรแบบนี้อันนี้นักธนู เราก็พยายามอัพวิจัยให้ถูกนะแต่สุดท้ายต้องอัพหมดเลยแหละถ้าเกิดเราอ้างอิงจากเมเปิลนะเนาะยังไงต้องอัพหมดอยู่ดีอ่ะ อ่ะตะกี้กิวนะครับอ่ะกิวก็จะมีของรางวัลให้เราแลกมากมายนะครับสำหรับคนที่เราเล่นอ่ะตรงนี้เอ่อ guild war guild war ยังไม่เปิดนะเขาเขียนอยู่ <laughs> โอเคตอนนี้คน beta นะคะยัง war ไม่ได้ค่ะเออประมาณนี้นะครับ ก็คือไม่มีอะไรครับเกมนี้สรุปเลยก็คืออ่าให้เราพยายามอัพเลเวลกล่องให้ ยี่สิบสามสิบ บวกเลย มันจะได้ของทองของทองมาประมาณ ยี่สิบห้า มั้งเอ้ยประมาณ ยี่สิบ ขึ้นไปเออแค่นั้นเองครับพอเพื่อนๆอัพเลเวลหีบสมบัติไปถึง ยี่สิบ เสร็จแล้วทุกอย่างก็จะง่ายไปหมดแล้วแค่นั้นเองครับเกมนี้เล่นง่ายๆเลยก็คือเพื่อนๆเห็น quest ซ้ายล่างมากดที่ quest ซ้ายล่างแล้วก็รอหีบให้มันกด auto เองแค่นี้จบแล้ว อาชีพโกงสุดตอนนี้คือธนูครับลองมานักเวทแล้วก็นักดาบเพื่อนๆเลือกเอาอันนี้อ้างอิงจาก Maple Rush แล้วก็ที่หมีเล่นเองตอนนี้คือหมีไม่ติดบอสเลย อ่ะต่อไปเป็นในส่วนการบอทนะครับเพื่อนๆสามารถจริงๆเกมนี้สามารถเปิดทิ้งได้เลยเพราะไม่ต้องกด auto เห็นไหมมันก็จะยิงของมันด่านที่อยู่ข้างบนเองเห็นไหมครับเพื่อนๆถ้ามันผ่านด่านมันก็จะไปเลยยาวเลยก็คือเราต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้แค่นั้นเองอันนี้เดี๋ยวมีขอขออนุญาตแนะนำโปรแกรม UgPhone แล้วกันนะครับสำหรับการใช้งานแต่ว่าตอนนี้ยังเข้าไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวหมีจะขออนุญาตแนะนำสักนิดนึงแล้วเดี๋ยว Open Beta มีมีมาแนะนำอีกรอบนึงเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการใช้งาน UgPhone แล้วกันนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำนะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นเกม Poring Rush เนี่ยให้ทรงประสิทธิภาพก็คือเกมมันจะต้องเปิดอ๋อยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วในการผ่านด่าน ถ้าเพื่อนๆเล่นอาชีพนักธนูเนี่ยมัน โอ พี อยู่แล้วครับมันจะผ่านด่านแบบยาวๆอย่างตอนนี้หมีก็ผ่านไปถึง ยี่สิบ ยี่สิบ บทยากแล้วนะ แบบไม่ต้องมีของอะไรมากแค่ใส่ของทองของเอ่อของทองทั้งตัวแค่นั้นนะครับอ่ะต่อไปหลังจากที่เพื่อนๆโหลด UgPhone เสร็จแล้วเพื่อนๆเข้าเลยครับเดี๋ยวหมีจะขออนุญาตแนะนำวิธีการโหลดแต่ว่าตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะเอ่อที่ถามทางผู้ผู้พัฒนาหรือเจ้าของเนี่ยเขาบอกบอกว่าตอน Open ใช้ได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะ เอ พี เค Pure กดตอนนี้ Poring Rush ยังไม่มานะครับ เพื่อนๆก็กดที่ Google Play เลยครับ อ่าเสร็จแล้วพิมพ์เลยครับ พิมพ์ว่า Poring Rush เลยครับ มันก็จะขึ้นมา นี่ครับ นี่ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็สามารถกดแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถเล่นได้นะของของ UgPhone เดี๋ยวต้องรอเอ่อทางผู้พัฒนาเขาปรับสักนิดนึงนะครับ แต่ Open Beta เล่นได้แน่นอน เพื่อนๆก็สามารถเอ่อใช้งานได้เลยครับ ตอน Open Beta มีปัญหานะครับ อ่ะต่อไปวิธีใช้งานนะครับ แต่นี่เดี๋ยวมีคงกดจาก Ragnarok อื่นนะ เพราะว่าหมียังไม่สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตใช้ให้ดูสาธิตการใช้งานจาก The Ragnarok แล้วกันนะครับ นี่ The คือเอาง่ายๆนะ UgPhone มันคือโปรแกรมที่เช่าเซิร์ฟเวอร์ของ iCloud แค่เราโหลดเกมมาเข้ามาเล่นแล้วเรากด auto เลยครับ แค่นี้เอง แต่ว่าในส่วนของเอ่อ Poring Rush เนี่ยคือ Ragnarok Ocean Idle เนี่ยต้องบอกบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องกด auto ครับ แค่ว่ามันแค่ผ่านด่านแค่นี้ก็คือได้แล้วใช่ไหมครับอันนี้มีสมมตินะอันนี้มีกด auto ใช่ไหม นี่หลังจากเรากด auto เสร็จมันก็จะตีของมันเองใช่ไหมครับนี่ Sonic Bow รัวครับแต่ว่าโอ้โหวันนี้วันนี้เซฟ lag มากนี่โอ้โห Sonic รัวเลยครับ อันนี้สมมุตินะ เราเปิดขึ้นมาอย่างนี้เสร็จแล้วให้ให้ใช้งานคือกดตรงซ้ายบนครับ ปุ่มเขียวอ่านี่ครับนี่เสร็จแล้วก็กดคำว่าข้างๆ Cloud Phone ครับตรงนี้อ่าแค่นั้นเอง แค่นี้มันจะทำงานของมันเองเลยครับ แต่ว่าอันนี้คือมีสาธิตคือ The The Ragnarok แต่คือเพื่อนๆ ถ้าเกิดเล่น Poring Rush เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปกด auto เลยครับ แค่เปิดหน้าจอให้มันขึ้นมาแล้วเพื่อนๆก็กดปิดอย่างที่หมีทำแค่นี้ครับจบแล้ว อ่าต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆ lag ใช่ไหมครับ กดคำว่าการเปลี่ยนอุปกรณ์เห็นไหมครับ ให้หาคำว่า เอ็ม เอส ให้น้อยที่สุด มีแนะนำให้เอาคำว่าสิงคโปร์ เซฟคนไทยส่วนใหญ่เล่นสิงคโปร์เพราะว่า เอ็ม เอส น้อยที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นประเทศอื่นในการดาวน์โหลดตรงนี้เพื่อนๆก็มาดู เอ็ม เอส ถ้า เอ็ม เอส ประเทศไหนน้อยเพื่อนๆก็กดเลือกแค่นั้นครับ อ่าต่อไปเรามาดูในส่วน ราคานะครับของ UgPhone ตอนนี้มีโปรโมชั่น Spin Off อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตอธิบายให้ฟังก่อน ยู วี ไอ พี กับ จี วี พี ต่างกันยังไง จี วี พี จะมีค่ากิกกับค่าเอ่อแรมที่มากกว่าครับ จะทำให้เอาตรงๆเลยก็คือไม่ไม่ค่อย lag เท่าไหร่ที่มีใช้อยู่นะ นี่มีใช้อยู่คือนี่นี่นี่ใช้ดูของจริงครับ นี่เปิดอยู่ทั้งหมด ห้า จอ จี วี พี นิ่มมากไม่ lag เลย คือปกติต้องบอกบอกว่าจริงๆ UgPhone ตอนนี้เขาอัปเดต อัพบูต reboot เครื่องขึ้นมาใหม่แล้ว คือมันทำให้ลื่นมากถ้าที่หมีใช้นะ อันนี้หมีพูดตามจริงนะ แต่คืออาจจะมีปัญหาในส่วนตอนนี้คู่แข่งเขายิงเซฟมารังแกอยู่ อาจจะมีในส่วน lag แต่ว่าทาง UgPhone ก็มีการชดใช้กับผู้เล่นทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นผู้เล่นทุกคนสบายใจได้ โอ้ชดใช้เลย เอออย่างเช่นแบบอาจจะไม่ดีตรงนี้ หก ชั่วโมงเขาก็มีแถมให้หลายวันนะครับ ก็เป็นการชดใช้ผู้เล่นผู้เล่นก็เออในช่วงนี้ก็เข้าใจนิดนึง คือทาง UgPhone น่ะเขาไม่อยากให้เกิดปัญหาอย่างนี้หรอกแต่ว่ามันก็โดนนั่นแหละ โดนยิงเซฟอะเออเพื่อนๆพอเข้าใจเนาะ ซึ่งเขาก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ การยิงเซฟมันคือการผิดกฎหมายนะ คือ มันเล่นกันแบบนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ความรู้สึกหมีนะอ่า อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดราคาต่อแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเติม สามสิบ วันจะลดอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Spin Off นะครับ ยู วี ไอ พี จะตกที่ สี่ร้อยหกสิบห้า บาท เหลือแค่ สองร้อยแปดสิบห้า บาทเห็นไหม ราคาย่อมเยาวมากตกวันละ เก้าบาทห้าสิบ หมีบอกเลยไปเปิดในคอมค่าไฟอย่างต่ำก็เดือนหนึ่ง สาม สี่ ห้าพัน อันนี้ เก้าบาทห้าสิบ บาทโอ้เดือนหนึ่งสองร้อยแปดสิบห้า บาท โอ้อะไรกันเนี่ยมันจะถูกอะไรขนาดนี้ โอ้โห อ่าจาก สี่ร้อยหกสิบห้า บาทครับ เหลือแค่สองร้อย สองร้อยแปดสิบห้า บาท ต่อไปในส่วน จี วี พี ห้าร้อยสี่สิบ บาท จะเหลืออยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นอะไรที่ถูกมากนะครับ ก็จะตกวันละแค่ สิบ บาท ห้าสิบ ตังค์โหสิบ บาทไปซื้อก๋วยเตี๋ยวยังไม่ได้ซื้อโค้กขวดหนึ่งยังยากเลยนะ ต่อไปเป็นในส่วน เก้าสิบ วันนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ spin off ถ้าใครกะว่าจะเล่นยาวๆนะ จัด สามสิบ วันไปเลยไม่ต้องกลัวครับ ต่อให้เกิดปัญหาไงทาง UgPhone เขาแก้ได้อยู่แล้ว อาจจะเป็นแบบเออวัน สอง วันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมันเกิดปัญหาขึ้นมาเขามีในส่วนการชดเชยอยู่แล้วที่คุ้มค่า เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะไม่เสียครับ ยังไงก็ไม่เสียเหลี่ยม ยังไงยังไงก็ได้แน่นอนนะครับ ประมาณนี้ อ่า UVP เก้าสิบ วัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ spin off หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาท จะตกที่ หกร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ต่อวันคือ เจ็ดบาทห้าสิบ ตังค์ให้ฟรีเลยดีกว่าไหม ถูกมาก จี วี พี จะตกวันอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท เท่าเหลือแค่ครึ่งหนึ่งคือ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ต่อวันตกแค่ แปด บาท โอ้โห ซื้อ เก้าสิบ วันไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้ลดขนาดนี้แล้ว ไม่ต้องห่วงนะ เกิดอะไรขึ้นมาเขาดูแลนะครับ อันนี้คือที่มีถามจากเจ้าของนะ แล้วก็ผู้ผู้ผู้พัฒนาผู้บริหารเขาก็พยายามปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ให้ดีขึ้น ต่อให้จะโดนยิงไงเขาก็จะพยายามแก้ให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผู้เล่นสบายใจได้แน่นอนนะครับ ประมาณนี้ อ่านี้มีก็แนะนำวิธีการใช้เอ่อ UgPhone เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่จะเล่น Poring Rush ที่จะเปิดใน Open Beta หรือว่าจะไปลองตอนนี้ก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เกมอ่ะเปิดตั้งแต่วันนี้ปิดวันที่หนึ่งนะครับ เดือนหน้า เพราะฉะนั้นเราสามารถลองเล่นได้เลยตอนนี้ ห้า หก เจ็ด วัน ความรู้สึกมีมีสนุกนะ เหมือนเล่นเออเจ้านั่นอะไรนะ Maple Rush เออแม่งก็ชื่อรัชเหมือนกันด้วยนะ เออ ดีเขาไม่เขียน Ragnarok Rush เลยนะ มันจะได้แบบเข้าใจเลย ระบบเกมเหมือนกันถ้าใครชอบอ่าผู้กล้าเห็ดน้องเห็ดก็สามารถดาวน์โหลดได้จะจะเป็นตัว Ragnarok แค่นั้นเองนะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับ